สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูไก่ขอพี่กลมและพี่เหลี่ยมค่ะ เด็กๆทำพี่กลมค่ะ กลม กลมแบบไหนคะ เหลี่ยมค่ะ กลม เหลี่ยม แล้วเราจะร้องเพลงไปด้วยกันนะคะ กลมและเหลี่ยมพร้อม 3 4กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมและกลมและกลมและกลมและเหลี่ยมเยี่ยมค่ะขออีกหนึ่งรอบค่ะ3 4กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมและกลมและกลมและกลมและเหลี่ยม กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมและกลมและกลมและกลมและเหลี่ยม กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมและกลมและกลมและกลมและเหลี่ยมเยี่ยมค่ะต่อไปคุณครูไก่ขอให้สลับกันค่ะ กลมให้ทำเหลี่ยมเหลี่ยมให้ทำกลม เข้าใจนะคะกลมให้ทำเหลี่ยมเหลี่ยมให้ทำกลม พร้อมแล้ว3 4กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมและกลมและกลมและกลมและเหลี่ยมอีกหนึ่งรอบค่ะสลับกันนะคะ กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมและกลมและกลมและกลมและเหลี่ยมเยี่ยมค่ะขอบคุณเด็กๆทุกคนที่น่ารักและตั้งใจนะคะขอบคุณค่ะ กิจกรรมจิตศึกษาของเราในวันนี้นะคะคุณครูไก่ มีข่าวข่าวหนึ่งมาให้เด็กๆได้ดูค่ะ คุณครูไก่จะให้เด็กๆทุกคนดูข่าวข่าวนี้นะคะ ไปดูข่าวพร้อมๆกันเลยค่ะ จากข่าวที่เด็กๆได้ดูเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆเห็นอะไรกันบ้างคะ
รถตู้
เด็กๆเห็นอะไรคะพี่ภูค่ะ
รถตู้
พี่ภูเห็นอะไรคะ
รถตู้
เห็นรถตู้เยี่ยมค่ะมีใครเห็นอย่างอื่นอีกไหมคะ เด็กๆเห็นอะไรเอ่ยในข่าวเมื่อกี้นี้
เด็กติดอยู่ในรถ
เห็นเด็กติดอยู่ในรถเยี่ยมค่ะมีใครเห็นอย่างอื่นอีกไหมคะพี่อันอันค่ะหนูเห็นอะไรคะ เห็นอะไรคะลูก
ในรถแล้วออกไปไม่ได้
หนูเห็นน้องอยู่ในรถแล้วออกไม่ได้ใช่ไหมคะ เยี่ยมค่ะ พี่ไอโฟนค่ะ พี่ไอโฟนเห็นอะไรคะ
เห็นเด็กติดอยู่ในรถ
เห็นเด็กติดอยู่ในรถ เยี่ยมค่ะ พี่มาวินค่ะ พี่มาวินเห็นอะไรในข่าวคะ
เด็กติดในรถ
เด็กติดในรถ พี่วันใหม่ค่ะ หนูเห็นอะไรคะ เห็นเด็กติดอยู่ในรถ พี่เพลงค่ะ พี่เพลงหนูเห็นอะไรคะ
เห็นรถตู้
เห็นรถตู้ พี่แก้มค่ะ หนูเห็นอะไรคะ
เห็น
เห็นคุณครู พี่สายพินหนูเห็นอะไรคะ
รถบัส
เห็นรถบัส มีใครเห็นอย่างอื่นอีกไหมคะ มีใครเห็นอย่างอื่นอีกไหม แล้วเด็กๆคิดว่าข่าวที่เด็กๆดูเมื่อกี้ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ
น้องติดในรถ
เด็กติดอยู่ในรถใช่ไหมคะ ทำไมเขาถึงติดอยู่ในรถล่ะคะ
ครูลืมไป
เพราะคุณครูลืมเอาเด็กลงรถด้วยใช่ไหมคะ
เพื่อนเพื่อนลงไปหมดแล้ว
เพื่อนๆลงไปหมดแล้ว เหลืออยู่คนเดียว
เหลืออยู่คนเดียว
ติดอยู่ในรถตู้ แล้วน้องเป็นยังไงคะ
สลบไป
สลบแล้วมี
สมองไม่ทำงาน
สมองไม่ทำงาน
แม่ก็ตามหาไม่เจอ
แม่ก็ตามหาไม่เจอ
เสียใจ
แล้วแม่ก็ร้องไห้เสียใจ เด็กๆ ถ้าสมมุติว่าเด็กๆติดอยู่ในรถตู้ เด็กๆจะทำอย่างไรคะ ถ้าเด็กๆติดอยู่ในรถตู้ เด็กๆจะทำอย่างไรดีคะ คิดออกไหมคะ ทำยังไงดีคะพี่ภู ถ้าเราติดอยู่ในรถตู้เราต้องทำยังไงคะ
เอาสอบมาทุบ
ทำยังไงดีเอ่ย คิดออกไหมคะ ทำยังไงคะ
เอาสอบมาทุบ
เอาเสามาทุบ แล้วถ้าในรถตู้ไม่มีเสาเราจะทำยังไงเอ่ย พี่พาฝันค่ะ ทำยังไงดีคะ คิดออกไหมคะ ไม่ออก พี่พาฝันก็จะนั่งอยู่เฉยๆอยู่ในรถตู้นะคะ พี่ใบมอนค่ะ เราจะทำยังไงคะ
เปิดกระจกเรียกคนครู
เปิดกระจกเรียกคุณครู แล้วถ้าเราเปิดกระจกไม่เป็นล่ะคะ ถ้าเปิดกระจกไม่ออก เราจะทำอย่างไร ข้าวตังค่ะ จะทำยังไงดีคะ
ต้องเอาร่มมาทุบค่ะ
เอาร่มมาทุบ ทุบอะไรคะ
ทุบกระจกค่ะ
ทุบกระจก แล้วถ้าในรถไม่มีร่ม เราจะทำยังไง พี่ปุณค่ะ ทำยังไงคะ
เอามือทุบกระจก
โอ้ย เอามือทุบกระจกแบบไหนคะ โอ้โห แล้วเจ็บมือไหมคะ เจ็บมือไหมลูก แล้วถ้าเราเอามือทุบกระจกเลือดไหลไหมลูก ไม่ไหลเลยเหรอ แล้วถ้าเราทุบกระจกแล้วมันไม่แตกล่ะคะ เราจะทำยังไง พี่อันอันค่ะ ทำยังไงคะ
เอามีดมาทุบ
เอามีดมาทุบ ทุบอะไรคะ
กระจก
ทุบกระจก แล้วถ้าในรถไม่มีมีด เราจะทำยังไง พี่สายพินค่ะ ทำยังไงดี
เอาเปิดประตู
เปิดประตูออกไปใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราเปิดประตูไม่เป็นล่ะคะ เราจะทำยังไง พี่แก้มค่ะ ทำยังไงดีคะ ใครนะลูก ให้ยักษ์ ให้ยักษ์ที่ไหนคะ ไม่รู้แล้วถ้าพี่ยักษ์ไม่มาช่วยไม่ได้ล่ะคะเราจะทำยังไงพี่เพลงค่ะ ทำยังไงดีคะ
เอาค้อนมาทุบ
เอาค้อนทุบอะไรเอ่ย
กระจก
ทุบกระจกแล้วถ้าในรถไม่มีค้อนเราจะทำยังไง พี่วันใหม่ค่ะ ทำยังไงดีคะ
เอาเลื่อยมา ตัด
ตัดอะไร
ตู
เอาเลื่อยมาตัดประตูแล้วถ้าในรถไม่มีเลื่อยเราจะทำยังไงดี พี่มาวินค่ะทำยังไงดีคะ
หาไม้มาทุบกระจก
หาไม้มาทุบกระจกแล้วถ้าในรถเราไม่มีไม้ล่ะคะ เราจะทำยังไงดีพี่ฟิล์มค่ะคิดหน่อยเราจะทำยังไงดีคะ
หาไม้มาทุบกระจก
หาไม้มาทุบแล้วถ้าในรถเราไม่มีไม้ล่ะลูกเราจะทำยังไง ไอโฟนค่ะทำยังไงดีคะ
เอาเบาะนั่งทุบกระจก
เอาเบาะนั่งเอาเบาะรถเหรอคะทุบกระจกแล้วเราจะเอาเบาะออกมายังไงคะเบาะมันหนักมากเลยนะแล้วเราก็ตัวเล็กอ่ะ
เราต้องหาอุปกรณ์
หาอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรคะ
เอาเบาะออก
อ๋อเอาหาอุปกรณ์เพื่อที่จะเอาเบาะออกใช่ไหมคะแล้วถ้าในรถไม่มีอุปกรณ์เอาเบาะออกจะทำยังไง พี่เพื่อนค่ะทำยังไงคะ ไม่รู้อะพี่เพื่อนคิดไม่ออกค่ะอ่ะกาฟิลเราจะทำยังไงคะ
หาเลื่อย
หาเลื่อยเอามาเลื่อยอะไรคะ
เลื่อยมาจก
เอามาทำอะไรคะลูก เอาเลื่อยมาทำอะไร
เลื่อย
เอามาทุบกระจกเหรอคะแล้วถ้าเราไม่มีเลื่อยล่ะลูกเราจะทำยังไง พี่เบสค่ะทำยังไงคะ
รถติดรถ
ติดในรถทำยังไงดีคะ
ก็นอนอยู่ในรถครับ
อ๋อก็นอนอยู่ในรถใช่ไหมคะ
ได้ครับ
เฮ้ยแล้วเราจะออกมาได้ยังไง พี่นุค่ะเราจะออกมาได้ยังไงคะ
เอาไม้ แงะประตู
เอาไม้แหย่ประตูเพื่อที่จะเปิดประตูใช่ไหมคะ
ใส่
ใช่แล้วถ้าเราไม่มีไม้ล่ะคะไม่มีไม้เอาไว้แหย่ประตูเราจะทำยังไง พี่พีทค่ะทำยังไงดีคะ
ทำให้ประตูถูก
ทำให้ประตูเปิดเหรอคะทำยังไงดี
เพื่อนลงกันหมดแล้ว
เพื่อนลงกันหมดแล้วแล้วเราจะทำยังไงคะ
เราถึงมือจะออก
เอามือทุบมือก็เลือดออกใช่ไหมคะแล้วเราจะทำยังไงดี พี่ภูค่ะทำยังไงดีคะคิดออกไหม ทำยังไงคะ
โทรหาคุณครู
โทรหาคุณครูโทรหาใครได้อีก
โทรหาแม่
โทรหาแม่โทรหาคุณครูใช่ไหมคะอ้าวแล้วถ้าในรถไม่มีโทรศัพท์ล่ะคะ เอ๊ในรถเราไม่มีโทรศัพท์เราจะทำยังไงดี เด็กๆรู้ไหมคะเราจะทำยังไง เดี๋ยวคุณครูไก่จะมีภาพเหตุการณ์จำลองมาให้เด็กๆดูค่ะเราไปดูภาพเหตุการณ์จำลองเลย จากเหตุการณ์จำลองที่เราได้ดูกันเมื่อกี้นี้ค่ะ เด็กๆคิดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะ
เด็กๆขึ้นรถ
เด็กขึ้นรถเด็กนักเรียนใช่ไหมคะ ขึ้นรถไปโรงเรียนแล้วเป็นยังไงต่อคะ
เด็กนักเรียนคนหนึ่งหลับ
มีเด็กนักเรียนคนนึงหลับใช่ไหมคะ แล้ว
เพื่อนๆไปหมดแล้ว
เพื่อนๆลงรถไปกันหมดแล้ว แล้วมีคนนึงนอนหลับใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนคนที่นอนหลับได้ลงรถไหมคะ
ไม่
ไม่ แล้วเป็นยังไงต่อคะ เพื่อนก็สลบใช่ไหมคะ สลบออกจากรถตู้ไม่ได้ พอคุณครูมาเจอ ก็สลบไปแล้ว สมองไม่ทำงานใช่ไหมคะ ก็พาส่งโรงพยาบาล คุณหมอก็ช่วยชีวิต ได้ไหมคะ ไม่ได้ เด็กคนนั้นก็เลยตาย เสียใจเลย เด็กนักเรียนตาย เพราะว่าคุณครูลืมไว้ในรถตู้ใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆคิดว่าเด็กๆเนี่ยมีวิธีที่จะทำให้ตัวเองออกจากรถตู้ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะเราเป็นเด็กใช่ไหมคะ เราเป็นเด็กเราไม่สามารถทุบกระจกได้ เราไม่สามารถเปิดประตูได้ ปลดล็อกไม่เป็นใช่ไหมคะ ไม่มีโทรศัพท์ด้วย ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยที่จะทำให้เราออกจากรถตู้ได้ใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูไก่มีวิธีการมาแนะนำให้เด็กๆค่ะ วิธีการที่เราจะสามารถออกจากรถตู้ได้ อยากรู้ไหมคะ เราต้องทำยังไง อยากรู้ไหมคะ
รู้ครับอยากรู้
อยากรู้ งั้นเดี๋ยวก่อนที่คุณครูไก่จะพาเด็กๆไปดูวิธีการออกจากรถนะคะ คุณครูไก่จะพาเด็กๆทุกคนไปร้องเพลงก่อนค่ะ อยากร้องเพลงหรือยังคะ อยากแล้วเราไปร้องเพลงกันเลยค่ะ เพลงของเรานะคะมีชื่อว่าถ้าติดในรถค่ะ เรามาร้องเพลงกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวให้เด็กๆพูดตามคุณครูก่อนหนึ่งรอบนะคะ เพลง ถ้าติดในรถ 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 เราต้องทำไง หนูหนูรู้ไหม เราต้องทำไง ถ้าติดในรถ เราต้องบีบแตร ปิ๊บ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  ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย หนูติดอยู่ในรถจ้า เดี๋ยวเรามาฟังคุณครูร้องหนึ่งรอบนะคะ ถ้าติดในรถ ถ้าติดในรถ ถ้าติดในรถเราต้องทำไง หนูหนูรู้ไหมเราต้องทำไง ถ้าติดในรถเราต้องบีบแต่ปี๊บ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 ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยหนูติดอยู่ในรถจ้า เรามาร้องพร้อมๆกันเลยนะคะ1 2 3ถ้าติดในรถ ถ้าติดในรถเราต้องทำไง หนูหนูรู้ไหมเราต้องทำไง ถ้าติดในรถเราต้องบีบแต่บีบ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 ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยหนูติดอยู่ในรถจ้า เอาใหม่อีกหนึ่งรอบค่ะ1 2 3ถ้าติดในรถ ถ้าติดในรถเราต้องทำไง หนูหนูรู้ไหมเราต้องทำไง ถ้าติดในรถเราต้องบีบแต่ปี๊ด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 ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย หนูติดอยู่ในรถจ้า เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเราติดอยู่ในรถเราต้องทำยังไงคะ บีบแตรทำไมถึงต้องบีบแตรคะ
จะได้ยิน
เอ้ยเราบีบแตรคุณครูก็จะได้ยินใช่ไหมคะ แล้วคุณครูได้ยินแล้วคุณครูมาช่วยเราไหมคะ
ช่วย
ถ้าเด็กๆบีบแตรเสียงดังๆเนี่ยคุณครูก็จะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นใครบีบแตรอยู่ในรถทำไมบีบแตรดังจังเลยคุณครูก็จะเดินมาดูใช่ไหมคะคุณครูเดินมาดูแล้วคุณครูเจอเราไหมคะ เจอแล้วเราสามารถออกจากรถได้ไหมคะทีเนี้ยออกจากรถได้เยี่ยมมากค่ะทีนี้เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเราติดอยู่ในรถเราจะทำยังไงคะ บีบแตรเรียกให้คนได้ยินให้คนมาช่วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูไก่จะพาเด็กๆทุกคนไปลองปฏิบัติค่ะไปลองปฏิบัติกับรถนะคะลองดูว่าเราจะบีบแตรรถตรงไหนบางคนยังไม่รู้เลยค่ะว่าแตรรถอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ไปประตูฝั่งนู้นลูกไปฝั่งคนขับนู่น ดูรถ ดูค่ะเข้าไปดูสิคะตรงไหนเป็นแตรรถคะ
ตรงนั้น
ตรงไหนคือแตรรถเอ่ยสายพินอย่าบัง ตรงไหนคือแตรรถคะ
ตรงนั้น
ไหนลองบีบสิคะดังไหม ดังไหมคะ บีบอีกหนึ่งรอบค่ะ พอ ดังไหมคะ แล้วคิดว่าคุณครูหรือว่าคนอื่นจะได้ยินไหมคะ
ได้ยิน
ได้ยินถ้าบีบแตรแล้วมีคนได้ยินครูก็จะมาช่วยเราไหมคะ
ช่วย
ช่วยไหนลองบีบดูอีกทีค่ะแตรรถอยู่ตรงไหน อ่ะถ้าเราบีบแตรแล้วถ้าแตรไม่ดังทำไงคะ
ก็สรุปใน
<laughs> ยังไงก็ดังค่ะบีบแล้วยังไงแตรก็จะดังค่ะถึงเราจะไม่สตาร์ทรถแต่รถก็จะดังนะคะโอเคค่ะขอบคุณเด็กๆทุกคนค่ะ หลังจากที่เราได้ไปปฏิบัติกันดูแล้วเราได้ไปลองบีบแตรรถดูแล้วใช่ไหมคะเด็กๆคิดว่าถ้าเราติดอยู่ในรถ แล้วตะโกนเรียกไม่มีใครได้ยินเราควรจะทำยังไงนะคะ
ปีแม่
บีบแตรรถให้เสียงดังๆเลยเพื่ออะไรคะ
ให้คุณครูยิน
ให้คุณครูได้ยินให้ผู้ปกครองได้ยินให้คนที่อยู่ข้างนอกได้ยินแล้วก็จะมีคนไปช่วยเราใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่โอเคค่ะแล้วนอกจากที่เราจะบีบแตรรถแล้วเราสามารถทำยังไงได้อีกเปิดประตูปลดล็อกประตูได้ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ บางคนปลดล็อกประตูเป็นเปิดประตูได้ก็โอเคค่ะออกมาได้แต่ถ้าเราเปิดประตูไม่เป็นประตูมันหนักแล้วเราก็ปลดล็อกประตูไม่เป็นเราก็ใช้วิธีการบีบแตรรถให้ดังๆเลยดังบีบจนกว่าจะมีคนได้ยินแล้วก็ไปดูใช่ไหมคะไปเปิดรถให้เราใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะออกจากรถได้ก็จะมีชีวิตรอดออกมา ขอบคุณเด็กๆทุกคนที่น่ารักแล้วก็ตั้งใจทำกิจกรรมจิตศึกษาของเราในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ